เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา ได้ออกผนวดแล้วเจ็ดวัน ก็เสด็จไปยังกรุงราชคฤห์ บิณฑบาตแล้วมาประทับเสวยพระกยาหารที่เงื้อมเขาปันทวะ ซึ่งคราวนั้น พระองค์ได้ทรงประทานปฏิญญาแด่พระเจ้าพิมพิสารว่า หากตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเมื่อใดจะเสด็จมาอย่างแคว้นมคธก่อนเพื่อน ด้วยเหตุนี้ เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้โปรดปัญจวัคคีย์โปรดพระยสะและสหาย มีพระอรหันต์จำนวนหกสิบองค์ ทรงส่งไปประกาศพระธรรมคำสอนยังถิ่นต่างๆแล้ว พระพุทธองค์จึงเสด็จเพียงลำพัง มุ่งไปยังกรุงราชคฤห์ เพื่อเปลื้องคำปฏิญญาที่ประทานให้กับพระเจ้าพิมพิสารนั้น อีกประการหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า พระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้นำแคว้นใหญ่ ถ้าพระเจ้าพิมพิสารทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้ว ประชาชนคนอื่นๆก็จะดำเนินรอยตามได้ง่าย ในการนั้น พระเจ้าพิมพิสารและชาวเมือง ให้ความเคารพนับถือชฎิลสามพี่น้องเป็นอย่างมาก พระองค์จึงไปโปรดชฎิลสามพี่น้องก่อน เพื่อนำทางไปสู่ลูกศิษย์ที่นับถือให้เดินตามกงล้อแห่งธรรมได้ง่ายขึ้น ดังนั้น พระมหาศาสดาจึงพาภิกษุอดีตชฎิลเหล่านั้นทั้งหมดที่มีจำนวน หนึ่งพัน กับสามรูป ไปพักยังพระราชอุทยานลัทธิวัน สวนตาลหนุ่มเมืองราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารได้สดับข่าวว่า พระทศพลเสด็จมาถึงแล้ว จึงพร้อมด้วยพราหมณ์และคหบดีจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น คนเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ได้เห็นอดีตชฎิลผู้เป็นอาจารย์ของตนนั่งคุกเข่าอัญชลีต่อพระพุทธเจ้า ประกาศเหตุผลที่สละลัทธิความเชื่อถือเดิม หันมานับถือพระพุทธศาสนา ต่างก็หมดวิตกในพระศาสดา ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว พระราชาพร้อมด้วยพราหมณ์และคหบดีหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล อีกหนึ่งหมื่นประกาศตนเป็นอุบาสก พระเจ้าพิมพิสารจึงได้นิมนต์พระพุทธเจ้า พร้อมภิกษุสงฆ์ไปเสวยภัตตาหารที่พระราชวังในวันรุ่งขึ้น พระศาสดาทรงรับมหาทานในพระราชนิเวศแล้ว ได้มีเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารจำนวนมาก มายืนห้อมล้อมอยู่ด้วยหวังว่า บัดนี้ พระราชาจะทรงอุทิศทานแก่พวกเรา ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแล้ว ทรงพระดำริถึงแต่เรื่องที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าจะถวายที่ประทับที่ไหนดีจึงไม่ได้อุทิศทานนั้นแก่ใครๆเปรตทั้งหลายสิ้นหวัง จึงพากันส่งเสียงตอนกลางคืน รุ่งขึ้น พระเจ้าพิมพิสารกราบทูลถามพระพุทธเจ้า จึงทรงทราบว่าเป็นเปรตญาติผู้หวังการอุทิศบุญกุศล จึงกราบทูลถวายภัตตาหารอีกครั้ง พร้อมทั้งได้อุทิศทานแก่เปรตพวกนั้น ทรงอุทิศว่า ขอทานนี้จงมีแก่ญาติทั้งหลายของเรา ญาติทั้งหลายจงประสบสุข บุญนั้นก็สำเร็จผลเป็นทิพยสมบัติแก่หมู่ญาติเหล่านั้น พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายสวนไผ่นอกเมืองทางทิศเหนือให้เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ชื่อว่าวัดเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อแก่กระแต เป็นราชอุทยานส่วนพระองค์ ใกล้กับบ่อน้ำร้อนตะโปธาราม พระเจ้าพิมพิสาร ผู้เป็นพระราชาโสดาบัน ไม่เพียงแต่จะทรงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในแคว้นมคธเท่านั้น พระองค์ยังช่วยเผยแพร่พระธรรมของพระศาสดาไปยังแว่นแคว้นอื่นๆอีกด้วย เช่นครั้งหนึ่ง ได้นำพระศาสนาส่งไปถึงแคว้นตักกศิลา
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ปุกุสาติ ปุกุสาติเนี่ยเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่ที่อาฟกานิฐานปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกเมืองตักกศิลา พระเจ้าปุกุสาตินี่เป็นพระสหายกับพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารตอนนั้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าพิมพิสารที่ครองแคว้นมคธเนี่ยทำหน้าที่ในฐานะเป็นอุบาสกอย่างดีเยี่ยม ฉะนั้นในยามปกติไม่ว่าราชกิจเนี่ยพระองค์ก็จะประกาศให้กับประชาชนทั้งหลายที่เป็นเด็กหนุ่มทั้งหลายเข้ามาในวัง เมื่อเข้ามาแล้วพระองค์ก็เทศหรือบรรยายสอนหลักพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ เช่นหลักของจารีตศีลการปฏิบัติต่อพ่อแม่ยังไงปฏิบัติต่อครูอาจารย์ยังไงปฏิบัติต่อเพื่อนยังไงปฏิบัติต่อสามีภรรยายังไงปฏิบัติต่อลูกน้องปฏิบัติต่อเจ้านายยังไงปฏิบัติต่อพระเจ้าพระสงฆ์ยังไงเป็นต้น เมื่อสอนหลักการพื้นฐานเบ็ดเสร็จแล้วก็ส่งเข้าไปเฝ้าพระเจ้า พระเจ้าก็แสดงธรรมต่อบางพวกก็ได้บรรลุบรรลุเสร็จก็ออกบวชไม่พวกไม่บรรลุกลับมาก็มาเป็นฆราวาสที่ดีอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมพระเจ้าพิมพิสารก็จะทำหน้าที่อย่างนี้ตลอดไม่หยุดหย่อนมีอยู่ครั้งหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย โดยสรุปตรงนี้ก็คือว่า เอ๊ะทำยังไงเนาะ อยากจะให้สหายของตนเองที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยได้รู้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เลยเอาแผ่นทอง ใช้แผ่นทองคำมาตีเป็นแผ่นทองยาว แล้วก็จารึก จารึกอะไรนะ จารึกพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ จารึกว่าต้องก่อนจะจารึกเนี่ยนุ่งขาวห่มขาว สมาทานอุโบสถศีล เพราะการจะจารึกพระธรรมต้องใจสะอาดกายสะอาดใจสะอาดแล้วก็ปัญญาสะอาดไม่กิเลสมาเกื้อหนุน ว่างจากราชกิจเบ็ดเสร็จแล้วก็จารึก พุทโธโลเกอุปันโนพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลก นะพระธรรมอุบัติเกิดขึ้นแล้วพระสงฆ์อุบัติเกิดขึ้นแล้วก็เขียนเลยบันทึกเข้าไปเลยอิติปิโสภควาแม้เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเนี่ยวิชาจารณาสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเดวนุสานังพุทโธภควา แล้วก็สวากขาโตภควตาธัมโมเป็นต้นไล่ไปตามดับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจารึกพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ จบแค่นั้นไว้ไม่ แล้วก็จารึกว่าอรัญญคโตวายุกมูลคโตวาสุญญาคารคโตวานิสีสติปัลลังกังไล่ไปตามดับก็บอกว่า ก็ไล่ไป โสสโตวะอัสสติสโตวะปัสสติเนี่ยนะทีคังวาอัสสันโตทีคังวาอัสสามิติปชานาติสอนอานาปานสติลงไปในนั้นด้วย นะกรรมฐานที่พิจารณาลมหายใจเข้าลมหายใจออกไล่ไปตามลำดับเลยพอเขียนจบเบ็ดเสร็จปุ๊บในแผ่นทองนั้นท่านก็ม้วน ม้วนแผ่นทองอย่างดีแล้วก็ประดับด้วยเครื่องประดับอลังการละหลายๆชั้นมีทั้งเพชรนิลจินดาของหอมทั้งหลายนี่บูชาประดุจดังเนี่ยพระธรรมเหล่านี้คือพระพุทธเจ้า แล้วก็บรรจุใส่ของอย่างดีเลย นะใส่อย่างดีใส่ เอ่อ เครื่องบูชาอย่างดีเบ็ดเสร็จแล้วก็มีกล่องมีอะไรใส่อย่างงดงามแล้วก็ให้กลุ่มอมาตย์ราชบริพาร อัญเชิญ อัญเชิญพระธรรมคำสอนพระเจ้าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็อานาปานสติเนี่ย ให้นำไป นะนำไปแต่ในเวลาจะนำไปก็ตัดถนนหนทาง อย่างงามประดุจดังพุทธเจ้าเสด็จเองนะจากกรุงราชคฤห์ นะจากแคว้นมคธเนี่ย ไปอาฟกานิสถานปัจจุบันเนี่ย ที่คันดาห้าปัจจุบันเนี่ยนะ ปัจจุบันก็สมัยก่อนเขาเรียกว่าตักกศิลา
พระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรม ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี ทำให้พระพุทธศาสนาหยั่งรากลงในแคว้นมคธ และเจริญแพร่หลายในระยะเวลาอันรวดเร็ว ชาวพุทธจึงควรระลึกถึงพระคุณของพระองค์ในข้อนี้ เมื่อกล่าวถึงพระเจ้าพิมพิสาร ก็ต้องกล่าวถึงพระราชโอรสของพระองค์ คือเจ้าชายอชาตศัตรูพร้อมไปด้วย พระมารดาของเจ้าชายอชาตศัตรู คือพระอัครมเหสีเวเทหิ ในช่วงตั้งพระครรภ์พระนางเวเทหิทรงแพ้พระครรภ์ ใคร่เสวยพระโลหิตของพระสวามี โหราจารย์ทำนายว่า พระโอรสองค์นี้จะทำปิตุฆาต แต่พระเจ้าพิมพิสารก็มิได้ทรงแยแสต่อคำทำนายนั้น กลับยินดีให้พระนางดื่มโลหิตของพระองค์ เพื่อระงับอาการแพ้พระครรภ์นั้น เมื่อประสูติแล้ว เจ้าชายน้อยก็ได้รับการศึกษาอบรมและอยู่ในโอวาทเป็นอย่างดี แต่เมื่อได้ทรงคุ้นเคยกับพระเทวทัต ผู้ประสงค์จะทำลายพระพุทธองค์เพื่อขึ้นเป็นประมุขสงฆ์เสียเอง แต่ความประสงค์ของพระเทวทัตก็ติดอยู่ว่า พระเจ้าพิมพิสารเป็นองค์ศาสนูปถัมภกอยู่ จึงยุยงให้เจ้าชายอชาตศัตรูกำจัดพระเจ้าพิมพิสาร วันหนึ่ง เจ้าชายอชาตศัตรูพกอาวุธเข้าไปในท้องพระโรง หวังจะประหารพระราชบิดา แต่เหล่าอำมาตย์สามารถจับเจ้าชายได้ พระเจ้าพิมพิสารทรงไม่ถือความ รับสั่งถามว่า เหตุใดจึงคิดฆ่าพ่อ เพราะสมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของลูกอยู่แล้ว เจ้าชายทูลว่า พระบิดายังไม่ชราภาพ มันช้านักที่จะรอขึ้นครองราชย์ เมื่อได้ฟังดังนั้น พระเจ้าพิมพิสาร จึงได้มอบพระราชสมบัติให้แก่พระราชโอรสโดยทันที เมื่อพระเทวทัตรู้ว่า พระเจ้าพิมพิสารยังไม่สวรรคต จึงยุยงให้ประหารพระเจ้าพิมพิสารเสีย แต่พระเจ้าอชาตศัตรูไม่อาจตัดพระทัยประหารพระราชบิดาได้ จึงนำพระเจ้าพิมพิสารไปขังคุกแทน รอให้สวรรคตเอง แต่คืนวันผ่านไปนานเข้า พระเจ้าพิมพิสารก็ยังไม่เสด็จสวรรคต เพราะเมื่ออยู่ในคุก พระองค์ทอดพระเนตรขึ้นไปบนเขาคิชกูฏ ที่ประทับของพระพุทธองค์ เห็นหมู่ภิกษุเดินเป็นแนวขึ้นลงเขา ก็เกิดปีติ พระองค์ก็เสด็จเดินจงกรมไปมาในระหว่างที่ถูกคุมขังนั่นเอง พระเจ้าอชาตศัตรูจึงได้มีรับสั่งให้ปิดช่องหน้าต่าง และรับสั่งให้เอามีดกรีดพระบาทของพระเจ้าพิมพิสาร เพื่อไม่ให้เดินจงกรมได้อีก ต่อมา เมื่อมเหสีของพระเจ้าอชาตศัตรูให้ประสูติพระราชโอรสแล้ว พระองค์จึงเริ่มรู้ว่า ผู้ที่เป็นพ่อนั้นรักลูกเพียงใด จึงรีบรับสั่งให้ปล่อยพระราชบิดา แต่ไม่ทันการเสียแล้ว เพราะพระเจ้าพิมพิสารเสด็จสวรรคตในวันเดียวกันนั่นเอง พระเจ้าอชาตศัตรูเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ทำอนันตริยกรรมอันใหญ่หลวงนี้ ซึ่งทำให้พระองค์หาความสุขไม่ได้เลย วันหนึ่ง พระเจ้าอชาตศัตรูผู้ยังทรงมีความเดือดร้อนพระทัย มีรับสั่งให้หมอชีวกะโกมารภัจพาไปเฝ้าพระพุทธองค์ซึ่งประทับอยู่ที่ชีวกัมปวัน เมื่อได้เข้าเฝ้าแล้วก็ทูลถามว่า ผู้ที่ครองชีวิตอย่างสมณะนั้น ย่อมได้รับคุณประโยชน์อย่างไรบ้าง พระพุทธองค์ได้ตรัสสามัญญผลสูตร ว่าด้วยคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงของการครองชีวิตเป็นสมณะอย่างพิสดาร ผลหรือประโยชน์ที่ได้จากการดำรงเพศเป็นสมณะนั้นคือ ผู้ที่เคยเป็นทาส เมื่อบวชแล้วย่อมพ้นจากความเป็นทาส ได้รับการยกย่องนับถือและถวายปัจจัยสี่ แม้จากผู้ที่เคยเป็นนาย ชาวนาหรือกรรมกร เมื่อบวชแล้วย่อมพ้นจากการเป็นชาวนาและกรรมกร เป็นที่เคารพยกย่องของคนทุกชั้น ตั้งแต่พระราชาลงมา ผู้บวชด้วยศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีล สำรวมอินทรีย์มีสติสัมปชัญญะ มีความสันโดษ บำเพ็ญสมาธิ บรรลุฌานทั้งสี่ มีวิปัสสนาญาณ มีฤทธิ์ทางใจ ได้อภิญญาหก ทำอาสวะกิเลสที่หมักหมมในสันดานให้สิ้นไป เหล่านี้เป็นผลแห่งความเป็นสมณะ ที่แต่ละอย่างค่อยๆสูงขึ้นและประณีตขึ้นไป เป็นผลที่เห็นได้ในปัจจุบัน พระเจ้าอชาตศัตรูทรงสดับแล้วเกิดความเลื่อมใส ทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาว่าแจ่มแจ้งยิ่งนัก ทรงปฏิญาณตนเป็นอุบาสก ถึงพระรัตนตรัย และทูลขอขมาโทษในการที่ทรงหลงผิดทำปิตุฆาต พระศาสดาทรงรับขมา และตรัสว่าการที่บุคคลเห็นความผิด โดยเป็นความผิดจริง แล้วสารภาพตามเป็นจริง และรับสังวรต่อไป นี้เป็นวัฒนธรรมในวินัยของพระอริยะ เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูทูลลากลับไปแล้ว พระศาสดาตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าพระเจ้าอชาตศัตรูไม่ได้ปลงพระชนพระราชบิดาแล้ว ก็จะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นโสดาบันในคราวนี้ จากนั้น พระเจ้าอชาตศัตรูได้กลับใจมาเป็นพุทธศาสนูปถัมภก เป็นอุบาสกทำนุบำรุงพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยเฉพาะเป็นผู้อุปถัมภ์การทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่ง ที่นครราชคฤห์แห่งนี้ด้วย เบญจคีรีนครที่เคยรุ่งเรือง กล่าวกันว่ามีประตูเมืองมากถึง ยี่สิบสาม ประตู และมีประตูขนาดเล็กอีก หกสิบสี่ ประตู เรียงรายอยู่ตามกำแพงเมือง มีราชวังเป็นที่ประทับของพระราชา พระราชินี พระโอรสและพระธิดา บัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพัง บริเวณส่วนหนึ่งของเขตพระราชฐาน ที่พระเจ้าอชาตศัตรูกำหนดเป็นที่กักขังพระเจ้าพิมพิสาร หรือที่เรียกกันว่าคุกพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อมองขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะสามารถมองลอดยอดไม้เห็นพระคันธกุฎีที่เขาคิชกูฏ อันเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าได้ และเป็นช่องที่พระเจ้าพิมพิสารได้อาศัยมองลอดออกไปจากคุกขณะถูกคุมขังเพื่อรำลึกถึงพระศาสดา ปัจจุบันคุกพระเจ้าพิมพิสารได้รับการพัฒนาพื้นที่โดยก่อกำแพงหินเตี้ยๆประมาณหนึ่งเมตรล้อมเขตคุกไว้ ขนาดของคุกกว้างแปดเมตรยาวสิบเมตร สามารถเดินเข้าไปชมใกล้ๆได้อย่างสะดวก รอบๆบริเวณมีป่าละเมาะ และมีฝูงลิงจำนวนมาก เรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูและพระเจ้าพิมพิสาร ก็พึงเป็นอุทาหรณ์ให้เราเห็นโทษของอนันตริยกรรม เพราะเมื่อพลาดทำไปแล้วจะเป็นอันตัดทางนิพพานในชาตินี้ อนันตริยกรรมห้าอย่างนั้นคือ หนึ่ง มาตุฆาตฆ่ามารดา สอง ปิตุฆาต ฆ่าบิดา สาม อรหันตฆาต ฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตุปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงพระโลหิตห่อขึ้นไป ห้า สังฆเภท ทำสงฆ์ให้แตกกัน อนันตริยกรรมสี่ประการแรก คือมาตุฆาต ปิตุฆาต อรหันตฆาต และโลหิตุปบาท จัดเป็นอนันตริยกรรมที่ทั่วไปแก่บรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งหลาย หมายความว่า บรรพชิตก็ทำได้ คฤหัสถ์ก็ทำได้ ส่วนสังฆเภทเป็นอนันตริยกรรมที่ไม่ทั่วไป หมายความว่าบรรพชิตเท่านั้น จึงจะทำอนันตริยกรรมข้อสังฆเภทนี้ได้ ทั้งยังเป็นข้อที่หนักที่สุด เพราะเป็นเหตุทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อม ตามปกติ ผู้ทำอนันตริยกรรมจะต้องตกไปยังขุมนรกที่ลึกที่สุด คือขุมนรกอเวจี แต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามีจิตสำนึกผิด และได้ทำกรรมดีมากมายขณะยังมีชีวิต ก็จะได้รับการลดโทษให้ไปเกิดในขุมนรกอื่นแทน แต่ต้องได้รับโทษยาวนานเช่นกัน ดังเช่นพระเจ้าอชาตศัตรูที่ปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดา เมื่อสำนึกผิดและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดชีวิต จนต่อมาถูกพระเจ้าอุทัยพัฒน์พระราชโอรสลอบปลงพระชน บุญกุศลที่ได้ทำไว้ ทำให้พระองค์ไม่ไปบังเกิดในมหาขุมนรกอเวจี แต่ไปเกิดในขุมนรกที่ชื่อว่าโลหะกุมพี เสวยทุกขเวทนาเป็นเวลา หกหมื่น ปีนรก ฉะนั้น เหล่าผู้แสวงบุญทั้งหลาย พึงสำรวมกายวาจาใจ เห็นโทษภัยของสิ่งผิด แม้เพียงนิดก็ไม่ควรทำ ถ้าหากพลาดพลั้งไป ให้ขอขมารับผิด แล้วดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความระมัดระวังยิ่งขึ้น ดังพุทธพจน์ในสามัญญผลสูตร ที่ขออัญเชิญมากล่าวย้ำอีกครั้งว่า การที่บุคคลเห็นความผิด โดยเป็นความผิดจริง แล้วสารภาพตามเป็นจริง และรับสังวรต่อไป นี้เป็นวัฒนธรรมในวินัยของพระอริยะ